ดอกไม้งามบ่พี่น้อง นั่งคุมงาน คุณสาเฮ็ดงานเพิ่น เลิศสะแมนแตนเลย นั่งคุมงานพี่น้อง อยู่ซื่อบ่เป็น มื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์วันที่เท่าไหร่ 14 บ่ วันเสาร์วันที่ 14 อากาศดีออสเตรเลียเมลเบิร์นน่ะ มันหน้าร้อนไงเพิ่นน่ะ อากาศเลิศสะแมนแตนเลย เห็นบ่ อากาศธรรมชาติ เบา งามคัก มักดอกไม้พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ เพิ่นตัดหญ้า เพิ่นตัดหญ้าแล้วแล้ว เห็นบ่ ตัดหญ้าแล้วแล้ว เพิ่นก็มาเป่า เพิ่นมาเป่าอันนี้ เห็นบ่ มาเป่าขี้หื้อ เลิศสะแมนแตน เพิ่นน่ะบ้าน เบิ่งมีแฟนคลับว่ายายชมพู่ โอ้ย บ้านแค่นี้ก็อวด ว่าซั่นว่า เอา ไป เอาก็บ้านกู กูก็อวดตั๊วเนาะ มันสิแค่ใด นี่สิบอกให้เด้อ บ้านแค่นี้นะ ตีเป็นเงินไทยนี่ เกือบ 80 ล้านเด้อ กูสิบอกให้ เนี่ย เห็นบ่ บ้านแค่นี้ล่ะ ตีเป็นเงินไทยอะ เกือบ 80 ล้าน แล้วที่แน่ๆ บ้านหลังนี้มันเป็นชื่อของยายชมแล้ว มันเลิศสะแมนแตนบ่ คุณสานี่เห็นบ่ คุณสาเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นบ่ค่อยสบายไง เพิ่นเป็นมะเร็ง มาที่นี่เพิ่นโอนเป็นชื่อของยายชม เห็นบ่ มันเลิศสะแมนแตนบ่ จะบอกเด้อ บ้านแบบจังซี่นะ ที่ออสเตรเลียนะ เดี๋ยวนี้บ้านที่ออสเตรเลียไผก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเองเด้อ สิบอกให้ ตีราคาเป็นเงินไทยเกือบ 80 ล้านเด้อ สิบอกให้ บ้านมันขึ้นไง บ้านมันขึ้น มันเลิศสะแมนแตนเด้อเดี๋ยวนี้ ที่อยู่ออสเตรเลียนะ ผู้ใดเขาก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง เห็นบ่ มันเลิศสะแมนแตน เลิศบ่พี่น้อง มันน่ะโบกมือย้อยๆ แล้ว ดอกไม้งามบ่ มันเลิศบ่พี่น้อง ไปดอก ย่านพวกเจ้าหนวกหู พ่อใหญ่เพิ่นทำความสะอาดไง